สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายเบอร์สุผู้สุคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝนชาแนลจ้าพี่น้องจ้า อันนี้ก็เป็นภาพเหตุการณ์นะพี่น้อง เหตุการณ์นะคะ เครนก่อสร้างสะพานของพระรามสองถล่มพี่น้องนะคะ เหตุเกิดเมื่ออ่าเวลาตีสองของวันที่สิบห้ามีนานะคะที่ผ่านมาพี่น้อง เครนยกระดับนะคะ เครนยกสะพานก่อสร้างถล่มนะคะ แล้วก็มีผู้เสียชีวิตทั้งเบิดเจ็ดรายนะคะ ล่าสุดก็คือเจ็ดรายแล้วก็บาดเจ็บอีกกว่ายี่สิบรายนะคะ ผู้เสียชีวิตนะคะ บางรายเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะเอาออกจากเอ่อหม่องเกิดเหตุได้นะคะ เหตุการณ์นี้พี่น้องมันก็บ่แม่นครั้งแรกที่เกิดขึ้นเนาะที่สะพานพระรามสองนะถนนพระรามสองนะคะถล่มมันไม่ใช่ครั้งแรกและแต่ละครั้งก็มีผู้เสียชีวิตทั้งนั้นนะคะ คือคนเฮาเนาะพี่น้องบ่ว่าสิอยู่หม่องใดนะคะ มันก็มีความเสี่ยงทั้งนั้นนะ เพราะว่าสิเฮ็ดงานอยู่ในเมืองนะคะ หรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามแนวชายแดนนะคะ ก็มีความเสี่ยง คนเราชีวิตคนเรามันมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะ เราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่านะ เพราะฉะนั้นเฮากะอ่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะ สำหรับสาวฝนคิดว่าแบบนี้นะคะ เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด พรุ่งนี้จะมีจริงหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะคะ อย่างกรณีแบบนี้เนาะที่แรงงานนะคะ ผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะคะ ผู้ผู้ที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ยน่าจะเป็นแรงงานต่างด้าวนะคะ เป็นชาวกัมพูชาหรือเปล่าก็บ่ฮู้นะคะ ก็ยังไม่แน่ชัดเนาะ ยังรอการตรวจสอบอีกทีนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์สดๆร้อนๆนะคะ ที่เกิดขึ้นในนะคะเช้าวันที่นะคะ ช่วงตีสองของวันที่สิบห้ามีนานะคะ หกแปดนะคะ ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่นะคะ ก็กำลังพยายามนะคะ เอาร่างผู้เสียชีวิตที่เหลือนะคะ เอาออกจากแท่นปูนนะเนาะ ก็ความยากลำบากมันก็มีนะคะ มันก็มีเยอะนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็พยายามเต็มที่นะคะ คนเฮาเนาะ บ่ว่าอยู่หม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ ก็เอ่อเรื่องความปลอดภัยนะคะ สำคัญที่สุด อ่า เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะคะ บ่มีผู้ใดอยากให้มันเกิดขึ้น แต่มันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ เฮาก็ต้องแก้ไขกันไปนะคะ ก็สาวฝนก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้เสียชีวิตกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตเด้อพี่น้องนะคะ ขอให้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่ยังสู้กันอยู่ต่อไปเนาะ ก็ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะคะด้วยความไม่ประมาท เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีอีกไหมนะคะทุกชีวิตคือการนำลงการทำงานของทุกคนมีความเสี่ยงทั้งนั้นนะคะสาวฝนเองไปนู่นไปนี่ขับรถไปก็มีความเสี่ยงคือกันทุกคนมีความเสี่ยงในการทำงานทั้งนั้นนะคะไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่นะคะยิ่งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ตามแนวชายแดนที่ปกปักรักษาแผ่นดินนะแห่งมีความเสี่ยงหลายนะคะทุกคนก็ทำหน้าที่ของตัวเองเนาะทำหน้าที่ของตัวเองปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองเต็มที่นะคะบ่ว่าสิมองเหตุงานอยู่หมองใดอยู่จุดไหนมันก็มีความเสี่ยงกันทั้งนั้นนะคะ อะไรอะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะแล้วก็ การก่อสร้างนะคะการก่อสร้างที่ใหญ่แบบนี้นะคะก็สามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะคะถ้าเราประมาทนะถ้าเราประมาทมันก็เกิดขึ้นกับเราได้เสมอนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพเหตุการณ์นะคะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่กำลัง เข้านะคะเข้ามาซอยเหลือแล้วก็เข้ามาเอาร่างนะคะผู้เสียชีวิตออกจากแท่นปูนนะคะแล้วก็ มีเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะเข้ามาแล้วนะคะก็กำลังดำเนินการซอยเหลือกันอยู่นะพี่น้องนะคะ บ่มีผู้ใดให้มันอยากให้มันเกิดขึ้นเนาะแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วก็ต้อง ซอยเหลือกันต่อไปนะคะ ใหญ่มากๆนะเป็นการเอ่อเหตุงานที่ใหญ่มากๆแล้วก็เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นเนาะ มีผู้เสียชีวิตจำนวนหลายก็ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนะคะบ่มีผู้อยากผู้ใดอยากให้มันเกิดขึ้นสาวฝนเองก็พอได้ยินข่าวนะคะจุดตรงนี้สาวฝนก็ผ่านบ่อยนะคะผ่านบ่อยคือกันนะคะก็ทุกคนมีความเสี่ยงกับเหมือนที่บอกไปแหละทุกคนมีความเสี่ยงไม่ว่าทำงานอยู่ตรงไหนก็มีความเสี่ยงทุกที่มีความเสี่ยงทั้งนั้นนะคะจงใช้ชีวิตวันนี้ให้ดีที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้นะคะสาวฝนก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้สุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยเหตุการณ์ภัยร้ายหลายๆอย่างนะคะขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกผู้ทุกคนนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองกันดีๆนะคะใช้ชีวิตทุกวันให้ดีที่สุดนะคะ จากกันไปก่อนเด้อพี่น้องจ๋าเดี๋ยวกลับมาเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า